สาวหน้าตาดีรีวิวจ้างหนุ่มหล่อพาเที่ยว 5 วัน 6 คืนฟินจนต้องบอกต่อกลายเป็นกระแสร้อนแรงโด่งดังในโลกออนไลน์เมื่อสาวสวยรายหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กรีวิวการจ้างหนุ่มหน้าตาดีพาเที่ยวไปทำบุญจากเพจให้ผมไปเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีซึ่งหนุ่มดังกล่าวบริการประทับใจจนต้องบอกต่อวันนี้ที่ฉันจะมารีวิวเพจให้ผมเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีแฮชแท็กให้ผมเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีซึ่งจะบอกสั้นๆก่อนว่าลองดูสักครั้งและจะแบบ Amazing 5 วัน 6 คืนเต็มๆที่เราจ้างน้องให้ไปเที่ยวทำบุญเป็นเพื่อนที่บึงกาฬเพราะเราไม่เคยไปและไม่สะดวกขับรถคนเดียวงานเราเยอะต้องส่งเมลตลอดเวลาไม่สามารถขับรถได้จะบอกว่าน้องน่ารักมากๆเราพาน้องดื่มทุกวันตี 2ตี 3ใช้ชีวิตแบบแทบไม่ได้นอนพานอนตี 3ตี 4ตี 5สายๆต้องตื่นย้ายโรงแรมละเพราะไปช่วงหยุดยาวโรงแรมเต็มทุกที่แต่น้องไม่เคยบ่นเลย วงเล็บอาจจะบ่นในใจไม่วะช่างเถอะฉันไม่ได้ยินเวลาถามทุกครั้งพี่อยากดื่มต่อพี่อยากไปนนพี่อยากจะทำนี่คนนี้จะมาหาพี่จะไปหาคนนั้นน้องจะตอบประโยคเดิมๆว่าได้ครับผมตามใจพี่ซึ่งปกติเขาทำงานต้องมีเวลานะ 4-5 ทุ่มเขาควรนอนแล้วไหมแต่ไม่จ้ะเพราะไปกับดิฉันต้องสุดทุกเรื่องยิ่งวันที่ไปทำบุญวัดป่าด่านวิเวกยิ่งโหดต้องขับรถตามขบวนรถผู้ว่าให้ทันเพราะเราสองคนก็ไม่รู้จักทางหลงอัดเกมและต้องตื่นอาบน้ำตี 3:40 นอนก็ตี 1ตี 2ละแต่น้องก็ทำได้เฉยเลยและมีโปรโมชั่นอีกนะจ๊ะคือพอสนิทกันละดิฉันเมามากๆดิฉันก็แบบระบายความในใจให้น้องฟังเฉยเลยในฐานะผู้จ้างแม่งเอ้ยโคตรคุ้มนั่งร้องไห้ก็มีแม้เยอะเรื่องเล่าเยอะเหรอไม่กูนี้แหละเยอะชิบหายสงสารน้องเวลามีคนมาหาเราหรือเราไปหาใครน้องก็เข้าได้กับทุกคนโอเคเก่งผ่านน้องน่ารักถึงขนาดว่าน้องเป็นคนแพ้ไข่กับขนมปังแต่ดิฉันที่ยังมีความฉลาดพาไปคาเฟ่สั่งขนมปังชีสน้องก็ทานจ้าและก็มาแพ้ในรถผื่นขึ้นและน้องก็ค่อยกินยาที่ต้องพกติดตัวตลอดเวลาอันนี้รู้สึกผิดและสงสารตอนแรกเลยเราคิดว่าไปกับคนแปลกหน้าคงเกรงๆแปลกๆแต่ทำไงได้ก็เราตัวคนเดียวมันสุดวิสัยก็ต้องลองแหละช่างมันอะไรแบบนี้แต่พอลองแล้วว้าวโอ้ my god เพิ่งได้รู้เหมือนกันว่านี่แหละว่าการที่เราได้ไปไหนมาไหนใช้ชีวิตกับคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาเลยแม่งโคตรมีความสุขที่สุดสุดๆคนอื่นเป็นยังไงเราไม่รู้แต่สำหรับเราเราชอบแบบนี้เหมือนเราหลุดไปใช้ชีวิตในโลกจินตนาการอีกใบหนึ่งเลยน้องดูแลดีมากๆนะทุกๆเรื่องไม่มีบกพร่องเลยตามใจทุกอย่างยกเป๋ายกของหนักๆทั้งนั้นน้องทำให้หมดไม่แปลกใจเหมือนกันที่เขาเปิดเพจนี้ขึ้นมาที่สำคัญน้องยิ้มหวานมากยิ้มและทำให้โลกสดใส พี่เองก็หวั่นไหวนิดหน่อยถึงปานกลางสุดท้ายท้ายสุดลองดูนะคะถ้าคุณไม่มีใครลองให้น้องเขาไปเป็นเพื่อนนะแฮชแท็กให้ผมไปเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีแถมตอนส่งท้ายคุณพ่อคุณแม่น้องมารับคุณพ่อคุณแม่น้องก็น่ารักมากพูดจาดีอบอุ่นคุณพ่อชมดิฉันด้วยว่าสวยน่ารักดิฉันชอบตรงนี้แหละท่านบอกว่าจะไปที่ไหนอีกทริปต่อไปที่ไหนให้พาน้องไปได้เลยนะตามสบายไม่ต้องเกรงใจโทรหาน้องได้เลยเฮ้ยคือดีแท้ว่าขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวขอบคุณค่ะ